สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพบกับต้น โชคเก้าชั้น 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้ก็จะมีลักษณะโดดเด่นอยู่ 2 ลักษณะนะครับ เป็นไม้ด่างทั้งคู่นะครับ วันนี้เราก็มาเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ต้นหนึ่งจะ มีลักษณะ อย่างไรครับ อีกต้นหนึ่งมีลักษณะอย่างไรนะครับ เรามาเฉลยกันนะครับ ต้นแรกนะครับ ต้นใบใหม่ ลักษณะสีเขียวอ่อนนี้นะครับ เป็นต้นโชคเก้าชั้น ทรงคอมแพคนะครับ หรือก้านสั้น เรามาดูก้านของเขานะครับ ก้านของเขาจะสั้นมากนะครับ แล้วก็ ลักษณะของใบเขาจะ วนเวียนนะครับ ลักษณะบนรอบนะครับ ก็ค่อยๆขยับก้าน ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใบเขาก็จะเรียงซ้อนกันใกล้เคียงกันนะครับ แยกออกไปคนละทิศนะครับ ลักษณะของใบ ก็จะเป็นรูป ทรงปลายเรียวแหลมทรงหอกนะครับ ก็มีความ เขียวด่าง ทุกใบเลยนะครับ ลักษณะของด่างเขาก็จะเป็นด่าง จุดกระจายเล็กๆนะครับ อยู่ตามใบนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่ การเปิดของแต่ละใบนะครับ ความด่างล่าสุดนะครับ เขา น่าจะด่าง เกือบทั่วใบนะครับ ลักษณะลายหินอ่อน กระจายสวยงามนะครับ เป็นรูปทรง โค้งมนปลายเรียวแหลมนะครับ รูปทรงปลายหอกนะครับ ก็เป็นไม้ สีเขียวเข้มนะครับ ลักษณะของใบก็สวยงามนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เห็นก้านเขาไหมครับ ลักษณะของเขาไม่ใช่ก้านสั้นแน่นอนนะครับ มีความด่างเหมือนกันนะครับ แต่ ด่าง มากสุดนะครับใบนี้ครับ มีด่างลักษณะด่างฮาร์ปนะครับ ออกลายฉลับนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เปิดสีขาวมานะครับ ยังไม่ถึงกับชมพูนะครับ เปิดสีขาวมานะครับ ส่วนใบอื่นก็มีความด่างเล็กๆน้อยๆนะครับ กระจาย ตามจุดนะครับ ไม่ทั่วใบนะครับ ลักษณะใบก็ ทรงปลายหอกนะครับโค้งมนไปเรียวแหลมนะครับ ตัวนี้จะใบ จะ ลักษณะ โค้งมนแล้วก็ สังเกตร่องเขาจะ ลึกหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ร่องเส้นนะครับ ลายเส้น โดยเฉพาะใบใหม่นะอาจจะ ด้วยใบเขาปลายอาจจะไม่สมบูรณ์ครับอาจจะทำให้ เห็นเป็นนูนของลายนะครับ ข้อแตกต่างกันนะครับ ก็เห็นต้นนี้ก็คือ ก้านเขาจะเป็นก้านยกนะครับ ยกขึ้นนะครับ ก้านก็มีลักษณะสี เขียวนะครับ รูปทรงกระบอกนะครับ มีขีดเล็กน้อยนะครับ ทรง ใบก็ เป็นทรงใบ เริ่มมีใบกว้างเล็กน้อยนะครับ ใบแรกๆก็เป็นใบเรียวแหลมคล้ายๆกับใบห่อนะครับ ใบนี้ก็อาจจะ ด้วยอาจจะสาเหตุด้วยการ ได้รับ ปุ๋ยหรือได้รับ สารอาหารที่เพียงพอนะครับ ใบก็อาจจะขยายเพิ่มขึ้น ส่วนใบนี้ก็อาจจะมีขยายเพิ่มขึ้นนะครับ ใบแรกๆก็อาจจะเรียวแหลมนะครับ ความแตกต่างกัน2ต้นนี้ก็คือต้นหนึ่งก็เป็นก้านสั้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็เป็นก้านยกนะครับ ลักษณะก้านจะยืดเล็กน้อยนะครับ ดูตรง คอใบนะครับ เขาก็จะมี ลักษณะของ ความยืดของก้าน แล้วก็ คอใบเขาก็จะมี ติดกับปลายใบนะครับ คอใบจะเรียวแหลมเล็กๆนะครับ ตรงสะโพกนะครับจะเรียวแหลมเล็กๆ ส่วนใบนี้ก็มีห่อแล้วก็กว้างนะครับ ตรงสะโพกนะครับ เป็นทรงคอมแพคนะครับ นี้ก็มาเปรียบเทียบ2ตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็เป็นต้น ก้านสั้นกับก้านยกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ โชคเก้าชั้น Family เราก็ นำข้อมูลเกี่ยวกับโชคเก้าชั้นมาให้กับ ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผ่านทาง โชคเก้าชั้น Family ของเรานะครับ เป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็